สวัสดีครับ ช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับวันนี้เรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ชุด on grid สิบกิโลวัตต์นะครับ บ้านคุณจีดครับอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่หมู่บ้าน World Club Land ซอยสี่นะครับ เนี่ยครับชุดนี้นะครับช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ หกพัน บาทนะครับ เป็นชุด สิบ กิโลวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับวันนี้เราติดตั้งทั้งหมดนะครับ ยี่สิบ แผงครับ อินเวอร์เตอร์ สิบ กิโลวัตต์นะครับ วันนี้เป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับ นะครับเรากำลังทำการติดตั้งนะครับ ขาปรับระดับครับ เพราะว่าวันนี้นะครับหลังคาเมทัลชีทครับองศาจะหันไปทางทิศเหนือนะครับ เราต้องปรับองศาให้ไปทางทิศใต้นะครับ เนี่ยเป็นตัวค้ำยันครับ ตัวยกปรับองศาของแผงนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น L-feed ตัวต่ำนะครับตัวแปดเซนครับ ข้างหลังจะเป็นตัวปรับองศาได้ สิบถึงสิบห้า องศาครับ นี่ครับตัวนี้ครับสามารถยกยืดปรับระดับได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงก่อนที่เราจะทำการ ยึดตัวค้ำยันนะครับเราต้องใส่ พี ยู นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วแล้วก็ ใส่ตัวค้ำยันครับ ตัวปรับองศาครับ เสร็จแล้วก็ยึดน็อตลงไปครับ นี่ครับแน่นหนาครับ ก่อนที่เราจะใส่ตัวปรับองศานะครับเราก็ใส่ พี ยู ครับกันน้ำรั่วน้ำซึมชั้นหนึ่งครับ นี่ครับแน่นหนาครับมี พี ยู ครับ ยางรองครับ ไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมแน่นอนครับตรงนี้ครับ นี่ครับตรงตัว ปรับระดับจะมีแผ่นยางรองกันน้ำครับกันน้ำรั่วครับ นี่ครับเป็นตัวปรับระดับครับ ขาแบบนี้ครับ นี่ครับก่อนที่เราจะจะยึด ตัวปรับระดับครับเราต้องใส่ พี ยู ลงไปก่อนครับ นี่ครับ แน่นหนาครับ ไม่มีหลุดแน่นอนครับไม่มีน้ำรั่วแน่นอนครับผมนี่ครับ ตอนนี้เรากำลังทำการ ยึดขาปรับระดับนะครับปรับองศาครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ นี้เราติดตั้งทั้งหมดสองสตริงนะครับสตริงละสิบแผงครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการยึดรางเลียวนะครับกับตัว ขาปรับระดับครับนี่ครับแนวฟีดครับ ก็จะยึดลงประมาณนี้ครับเนี่ย นี่ตัวนี้ครับจะไว้ล็อกกับรางครับ ตอนนี้ครับ เรากำลังทำการยึดรางเดียวนะครับติดกับตัว ปรับระดับนะครับขายึด นี่ครับ นี่ครับตอนนี้ครับ ขาปรับระดับครับนี่องศาครับ จะเฉียงไปทางทิศใต้นะครับ ยึดแน่นหนาครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการเดินท่อนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็จะใช้เป็นท่อเหล็กนะครับ ตอนนี้กำลังทำการติดตั้งครับเดินท่อเหล็กใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตรงที่ขึ้นมาครับก็จะเป็นเฟกเหล็กกันน้ำครับ วันนี้เราเดินสายนะครับ พี วี ครับจากชุดควบคุมครับขึ้นมา ที่ บนหลังคาแล้วครับวันนี้เราติดตั้งสองสตริงครับนี่ครับ แดงสองครับ สีดำสองครับขั้วบวกขั้วลบแล้วก็มีชุดกาวครับเบอร์สิบทองแดงครับ เราใช้สายเบอร์สี่ square mil นะครับ นี่ครับทนแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์ครับ แรงดันสิบแผงก็ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ แรงดันไม่เกินครับ นะครับตอนนี้เรากำลังทำการเดินท่อนะครับ ตอนนี้ครับเรากำลังทำการร้อยสายนะครับ นี่ครับเราเดินท่อนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับเป็นท่อเหล็กนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ เนี่ยตรงนี้เป็นเฟกเหล็กกันน้ำนะครับออกจาก ตู้ควบคุมมาครับ ตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อร้อยสายนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับทั้งสองสตริงนะครับ นี่ครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับเป็นท่อเหล็กนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ เพื่อเชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับชุด สาย พี วี เข้าตู้ควบคุมนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อนะครับร้อยสายนะครับเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้ครับฝั่งนี้เป็นขั้วบวกนะครับเราต้องเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวเมียนะครับ เพื่อที่จะเสียบสายโซลาร์เซลล์ ขั้วบวกเป็นตัวผู้นะครับนี่ครับ เดินท่อเหล็กครับ นี่ครับสอง string ครับเราก็เดินเป็นท่อเหล็กนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ ตรงช่วงระหว่างแผงครับช่วงระหว่าง string ครับก็เป็นเฟกเหล็กกันน้ำครับ นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วลบครับเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวผู้นะครับเพราะว่าที่ แผงโซลาร์เซลล์ ขั้วลบจะเป็นตัวเมียนะครับนี่ครับ เสร็จแล้วทั้งสอง string นะครับ เข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ไว้เรียบร้อยครับผม ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้แผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ ทั้งหมดยี่สิบแผงครับ ตอนนี้ครับเราทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์มาแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัว End clamp ครับเอาไว้ยึดจบของแผงนะครับ จะยึด แผ่นแรกกับแผ่นสุดท้ายนะครับ นี่ครับตอนนี้เราขึ้นแผงโซลาร์เซลล์มาแล้วนะครับ นี่ครับ ตัว End clamp ครับจะยึดทางข้างบนข้างล่างนะครับ ตัวนี้เป็นตัว mid clamp ครับตัวยึดระหว่างแผงนะครับ นี่ครับจะใส่ตรงช่องช่วงต่อระหว่างแผงครับ นี่ครับเสร็จแล้วแล้วก็ ล็อกลงไปให้แน่นครับถ้าทำการเล็งระยะเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ครับสิบแผงครับ นี่เป็นขั้นตอนนะครับ ภาพมุมสูงการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับขึ้นมาแผ่นที่หนึ่งครับ เราก็ จะใส่ตัว End clamp ครับ ตัวยึดด้านข้างครับเสร็จแล้วแผ่นที่สองครับ ถ้าขึ้นมาแล้วก็ใส่ตัว mid clamp นะครับ ตรงช่วงต่อระหว่างแผงแล้วก็ต่ออนุกรมกันครับ นี่ครับวันนี้ติดตั้งทั้งหมดสอง string ครับ string ละสิบแผงนะครับ นี่ครับช่วงต่อระหว่างแผงครับ เราก็ต่ออนุกรมกันนะครับ แผ่นที่สี่ครับขึ้นมาครับ นี่ครับ ทุกแผงครับเราก็จะทำเหมือนเดียวกันหมดเลยนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็จะใช้ cable tie นะครับ รัดตรงช่วงต่อหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับไม่ให้ หัว เอ็ม ซี โฟร์ โดนแดดโดนฝนโดยตรงนะครับ ล็อกไว้ใต้แผงเลยครับ นี่ครับ เราก็จะทำแบบนี้ครับทุกแผงครับขั้นตอนเดียวกันหมดเลยนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับสิบเจ็ดแผงครับ นี่ครับ แผงที่สิบเก้าแล้วครับตอนนี้ครับ ขั้นตอนหลังจากการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับเราก็จะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตู้ combiner และชุดอินเวอร์เตอร์นะครับในห้องควบคุมครับผม ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการติดตั้งรางไวเวย์ครับ เราจะเดินสายนะครับสายโซลาร์เซลล์ครับจากบนหลังคาครับลงมาเข้าที่ ตู้ควบคุมครับตู้ combiner และชุดอินเวอร์เตอร์นะครับตอนนี้กำลังทำการติดตั้งรางไวเวย์ครับ ตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งนะครับชุดควบคุมครับตู้ combiner และชุดอินเวอร์เตอร์นะครับเสร็จเรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราเดินสายจากแผงโซลาร์เซลล์ลงมาแล้วนะครับหมดสอง string ครับตัวนี้เป็นตู้ combiner ครับชุดนี้เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับฟิวส์ ดี ซี ครับ surge กันฟ้า ดี ซี นะครับ string ที่หนึ่งครับชุดนี้ string ที่สองครับเบรกเกอร์ ดี ซี ครับฟิวส์ ดี ซี surge กันฟ้า ดี ซี นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ อาร์ ซี บี โอ ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับชุดนี้เป็น surge กันฟ้า เอ ซี ครับตัวนี้เป็น smart meter ครับกันไฟย้อนกลับไปที่การไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราติดตั้งตู้ combiner เสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับเดินสายนะครับชุดนี้ครับเข้ามาที่อินเวอร์เตอร์ครับ นี่ตัวนี้เป็นตัวปิดเปิดนะครับอินเวอร์เตอร์ครับชุดนี้สิบกิโลวัตต์ครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการทดสอบระบบครับ ตอนนี้ครับเราทำการทดสอบระบบนะครับ ตอนนี้อินเวอร์เตอร์เริ่มผลิตไฟได้แล้วนะครับไฟสีเขียวติดค้างครับ นี่ครับชุดโซลาร์เซลล์ครับชุดนี้ประหยัดค่าไฟสูงสุดเดือนละ หกพัน บาทนะครับตอนนี้ผลิตไฟได้ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ กว่าวัตต์นะครับ เป็นชุดโซลาร์เซลล์ระบบ on grid นะครับยี่ห้อ PSI ครับครบเซตเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้เราติดตั้งที่หมู่บ้าน World Club Land ครับ อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับ บ้านคุณจีดครับขอบคุณคุณจีดครับที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัท ไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็ม ยินดีให้บริการครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับขอบคุณคุณจีดที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ